ดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ play more นะครับ Fruity Gummy นะครับก็ซองเท่านี้19 บาทก็เลยลองซื้อมาชิมดูนะครับว่าเป็นยังไงเพราะเขาเขียนว่าเป็น 3D Gummy ด้วยนะครับโอเคครับก่อนกินเรามาอ่านส่วนประกอบก่อนนะครับก็เขียนว่าเป็นน้ำเชื่อมฟรุตโตสนะครับ 41% นะครับแล้วก็น้ำตาล 30.88% ดังนั้นพูดง่ายๆก็คือฟรุตโตสกับน้ำตาลรวมกันเป็น 70% ดังนั้นกินแล้วก็อย่าลืมออกกำลังกายนะครับแล้วก็เจลาตินจากหมู 7.41% แล้วก็ซอริทอย 1.47% ดังนั้นนะครับใครเป็นมุสลิมกินไม่ได้นะครับเพราะเป็นเจลาตินของหมูนะครับผมโอเคครับคราวนี้แกะออกมาเลยแตง ตึ๊ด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 โอ้โหเฮ้ยมันทำสวยนะนี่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 เดี๋ยว1 2 3 4 5 6 6หารตกอะไร4 บาทกว่านะครับนี่พี่ให้ดูเฮ้ยทำสวยมากเลยอ่ะดูนะครับนี่อย่างเงี้ยเฮ้ยสวยมากอ่ะ เนี่ย นี่ก็สตรอเบอรี่เนี่ยสวยมากเลยนะครับตกอันนึงตกอันละประมาณ4 บาทนิดๆนะครับนี่อันนี้ก็เป็นแอปเปิล เฮ้ยเดี๋ยวลองชิมก่อนละกัน นี่สับปะรดนะครับ โอเคคราวนี้ ชิมนี่ก่อน มันต่อไปอย่างแรกกลิ่นหอมนะครับ แล้วก็ หวานได้รสชาติผลไม้นะครับแต่ว่ามันจะมีความเป็นเจลาตินของตัวเนี้ยมันจะมีความ เหนียวแล้วก็นิ่มกว่าเอ้ยมันเหนียวครับแต่ว่าไม่ถึงกับเหนียวมากนะมีความเหนียวแล้วก็ยืดหยุ่นมากกว่าเจลาตินแบบไอ้อันละ5 บาท10 บาทนะเพราะอันนี้19 บาทก็จะมีความ เหนียวแล้วก็ยืดหยุ่นมากกว่านะครับก็คือว่าใช้ความผิวสัมผัสแล้วกันเพราะว่าไม่ถึงกับนิ่มนะถ้าเกิดเรากินของประมาณ5 บาท10 บาทเนี่ยเรากินกัดนิดเดียวมันนิ่มแต่ว่าตัวนี้มันมีความผิวสัมผัสแบบยืดหยุ่นมากกว่านะครับก็โอเคถือว่าใช้เจลาตินดีนะครับกลิ่นหอม แล้วรสชาติแต่รสชาติธรรมดาพูดตรงเลยคือที่ประทับใจก็คือมันทำเป็น 3D นะครับที่มันเป็นรูปน่ารักนะครับแล้วก็กลิ่นก็คือหอมแล้วก็ในเรื่องของรสชาติเนี่ยก็คือธรรมดาแต่ว่าในเรื่องของผิวสัมผัสเนี่ยที่กัดเข้าไปมีความเหนียวมากกว่ายี่ห้ออื่นครับโอเคครับเดี๋ยวขอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ